จิ้มไป นะครับถ้าตัวแข็งนะครับมันก็อยู่แค่นี้นะครับตัวไม่ไปนะครับแต่ถ้าตัวไปตัวนี้มันจะจิ้มมันจะลง ตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ รักษานะฮะ สะโพกหมุนนะนะสะโพกจะหมุนจะ สะโพกจะหมุนลักษณะนี้จะใช้สะโพกแต่ถ้าลักษณะนี้ใช้ตัว
อืม
ใช้ใช้หลังนะครับหลังนี้ก้มลงนี้นะครับถ้าสะโพกหมุน นะครับสะโพกก็จะหมุน แล้วก้นมันก็จะร้อน <laughs> สะโพกหมุนก้นก็จะร้อนนะครับ จิ้ม เราฝึกจิ้มอย่างนี้ก่อนนะครับ จิ้มลงให้เต็มที่ผมบอกลงจากข้างนอกปุ๊บ นะลงจากข้างนอกปุ๊บเต็มใบ นี่คือจังหวะ จังหวะลงน้ำลงน้ำเต็มใบ เต็มใบลงให้เร็วเต็มใบปุ๊บถ้าลงช้าวืดเห็นไหมครับถ้าเราไปช้า ได้อยู่ปุ๊บกว่าจะลง พอจังหวะนี้ คุณภาพมันหายไปแล้วมันแทงหลังแล้ว คุณภาพที่ดีก็อยู่ตรงนี้แค่นี้ นะครับ